พี่น้องต้องบอกเลยว่าผู้ใดกันแน่นะคะ เป็นสาย
อืม
ในวงเสียงวิหค
ค่ะ
เห็นบอสนกออกมาโพสต์โพสต์ดำเลย จอดำเลยบอกว่าแบบ เอออย่าคิดว่าคนบ่ฮู้บ่เห็นเด้อที่เจ้าเฮ็ดพฤติกรรมแบบนี้
อืม เขารู้เขาเห็นหมด
ใช่
นั่น
เขารู้เขาเห็นหมดก็คือประเด็นพอโพสต์ออกมาแบบนี้
ค่ะ
คนกะ โอ้โห ตีไปคนละทิศคนละทางบัดที่เนี่ย ต้องการรู้ว่าบอสหมายถึงอะไร
อืม
เฮาไปเห็นคอมเมนต์เฮาไปเห็นคนแชร์ออกไปเฮาก็พอสิฮู้เลยว่ามันคืออีหยัง
แม่น พอสิเข้าใจแล้วในเรื่องราวนี้ที่บอสได้ออกมาโพสต์
เออ และ
นั่นเอง
หลายคนรู้ด้วยว่าเป็นใคร
อืม
เอ้า บัดเนี่ย
ค่ะ ล่าสุดนะคะพี่น้องคะก็คือมื้อเช้า 10 ชั่วโมงที่แล้วนั่นเอง บอสนกออกมาโพสต์ก็คือแบบเป็นโพสต์พื้นหลังดำ
เออ
เหมือนเดิมแหละที่บอสโพสต์ก็คือแบบต้องมีอะไรแบบ มีอะไรต้องจุดประกายมีแบบให้เฮาสงสัยพี่น้องคะลางคนอาจสิบ่รู้เนาะลางคนอาจสิรู้แล้ว
มีใน เออ ค่ะ
ค่ะ บอสนกนะคะได้ออกมาโพสต์บอกว่า มายืนสะกดรอยตาม แอบฟัง แอบถ่ายคลิป ส่งให้สายทำไมล่ะคะคุณพ่อ คุณคิดว่ามันรถบัสนั้นไม่มีใครสังเกตพฤติกรรมของคุณหรอ ขอเสียงแน่ กูเมื่อยทำงานแต่ละมื้อก็พอแห้งแล้ว นี่แหละ
อืม คุณพ่อด้วยนะ เป็นผู้ชายแน่ๆเลย
แอบสะกดรอยตาม ไปนั้นก็คือเดินจังได
อยู่เทิงรถบงรถบัสคนเห็นพฤติกรรมหมดเลยค่ะ
อืม
จนออกมาบอกรายงานบอสนะมั้งบอสก็เลยต้องออกมาโพสต์
อืม อืม เป็นสายให้ใคร
เออ
แอบฟัง แอบตาม
แอบถ่ายความเคลื่อนไหวของศิลปินในวง
อืม คืออยากสิรู้คักกว่าผู้อื่นแท้
เออ จนเพิ่น
ให้เขามีความแบบ เขาเอิ้นหยังกะ ความเป็นส่วนตัวบ่
จนเพิ่นอึดอัด
ค่ะ
ค่ะ
แล้วคือแฟนคลับ
ค่ะพี่น้องก็คือบัดที่เนี่ยมันมีคนออกมาแชร์แบบโอ้ย30-40โพสต์เลยแชร์แล้วแชร์พูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะ
อืม ค่ะ
ว่าแบบเอาจริงๆมีทุกที่แหละก็คือไอ้พวกที่อยากรู้อยากเห็นจ่ายส่วย
ใช่ อืม
เออ จ่ายส่วยเนี่ย จะอยากรู้อยากเห็นไปทำไมแฟนคลับเขาแบบมีความกินดีอยู่ดีอยู่แล้ว อย่าไปล้ำเส้นศิลปินเลย
อืม
ค่ะพี่น้องก็บอกว่ามันจะมีอยู่คนหนึ่ง
เออ
ที่รู้ความเคลื่อนไหวของศิลปินตลอดเกินคำว่าแฟนคลับ
อืม
แบบนี้ศิลปินอึดอัดนะจ๊ะแมนค่ะพี่น้องก็คือบอกถูกต้องเลย ให้ค่าขนมนิดหน่อย
อืม
ให้สายคอยรายงานพฤติกรรมของศิลปินในวง เพื่อที่ตัวเองจะได้รับรู้ทุกเรื่องของเขาหรือเปล่า
อ่า
นายเด้คนแบบนี้ผู้ใดเนาะเออ คนเขาบอกว่าบอกแน่อยากรู้ว่าผู้ใด มีทุกๆวงนั่นแหละค่ะเขาว่าสิก็แบบ อุ๊ยใครนะใครอยากรู้เพิ่นว่าสิแบบ มันเหมือนมีคนรู้อะว่าเป็นใครแต่เพื่อนก็ไม่อยากเอ่ยชื่อเนาะเนี่ยก็แบบคอยรายงานพฤติกรรมของศิลปินแบบเนี้ยเขาก็ยุ่งยากละจ้า
ใช่ อืม
อยากรู้ไปทำไมเนาะตานาอีหลี มันก็แม่นความเพิ่นแล้วคือล้ำเส้นล้ำเส้นเกินไป เกินคำว่าศิลปินทำตัวเกินคำว่าแบบแฟนคลับศิลปินขออภัยค่ะ
อืม
ทำตัวเกินคำว่าแฟนคลับศิลปินอยากรู้อยากเห็น อยากเป็นแฟนศิลปินหรือเปล่า
อืม
พี่น้อง
ก็สิอยากรู้อยากเห็นโพดพี่น้องคะจนว่าอั่นจ่ายให้เขาพอสิเจ้าของได้รู้เรื่องราว
เออ เนี่ย เออ
เซาเด้อจ้างเด็กน้อยถ่ายคลิปให้นั่น
เออ
พี่น้องคะ
เนี่ย
อันนี้คือเรามีคอมเมนต์
มีคอมเมนต์ค่ะ
ใช่
เพราะว่าอยากให้พี่น้องไปไล่อ่านในคนที่แชร์โพสต์ของบอสนกมันสิมีคนมา
อืม ใช่
แชร์แล้วก็ไปเว้าแบบนี้แบบเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยว่ามันมีคนน่ะจ่ายส่วยให้กับคนในวงเพื่อที่จะรายงานความเคลื่อนไหวของศิลปินภายในวง
อืม ค่ะ
เออ
คืออยากรู้อยากเห็นว่าเนี่ยวันนี้ศิลปินทำอะไร ทำยังไงวันนี้กินหยังวันนี้ไปไส
อืม
ก็คืออยากสิรู้อยากสิรู้เบิด
ใช่แต่ถ้าพูดรวมๆก็คือเขาบอกว่ามันมีทุกหน่วยงานแหละ ทุกวง
อืม
แต่มันก็เกินไปแล้วเสียงวิหคก็มาเจอแบบเนี้ยจนบอต้องออกมาพูดเนี่ยมันก็ถือว่าเหตุให้ศิลปินเกิดแบบไม่มีความเป็นส่วนตัว
ค่ะ อยู่ยากไปไสเราก็ตามถ่ายตามเก็บภาพอัดเสียงไว้โอ๊ยพี่น้อง
อืม เออ เยอะค่ะพี่น้องเนี่ยกับเป็นเสียงเดียวกันนี่แหละว่า
ค่ะ
หยุดพฤติกรรม
อืม
จ่ายส่วยจ่ายค่าขนมให้เด็กน้อยในวงเพื่อที่จะไปถ่ายคลิปไปรายงานว่าศิลปินที่เจ้ามักเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ไปไสมาไสเป็นจั่งใดแหน่
ค่ะ อืม
เพิ่นอึดอัดพี่น้อง
แม่นค่ะ
แม่น
ก็คือจั่งเรานี่แหละเพิ่นก็หมอลำก็คือคนนี่แหละศิลปินก็คือคนนี่แหละพี่น้องคะ
คนนี่ล่ะ แม่นค่ะ
คันซุมื้อเนาะหั้นคือจั่งว่าหมู่เจ้าไปนั่นไปนี่นี่มีคนคอยตามรายงานคอยตามเช็กว่า
เออว่าแม่นนักสืบ
เออ
และประเด็น
เป็นจั่งใดแล้วความรู้สึกเป็นจั่งใดล่ะ
คือเป็นคนในวง
อืม
คนในวงแบบเข้ามาเงินพี่น้องคันในเงินนะคนมันเฮ็ดหมด
แม่น
เออ คนมาคอมเมนต์ในโพสต์บอสนกว่ายังไงบ้างมีกระแสว่ายังไงบ้าง
เออ อืมแฟนคลับก็เป็นห่วงเป็นห่วงในเรื่องนี้มากบอกว่าพ่อจ๋าอ๊ะอาย
เออ
อ่า เป็น
ยายเป็นห่วง
ยายเป็นห่วงเด้อเพราะว่ามีชื่อเสียงอย่าไปไหนมาไหนคนเดียวเพราะว่าวงใหญ่มีลูกน้องก็คือให้ลูกน้องไปนำอย่าย่างไปนั่นไปนี่ผู้เดียวเด้อบอก
แม่นค่ะ
โอ้โฮ สู้ๆเป็นกำลังใจให้ สู้ๆทุกเรื่องค่ะอื
อืม
ม
ก็มีคนมาบอกแล้วว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
อืม
พ่อจ๋าต้องระวังตัวเองมองรอบตัวเองทุกครั้งนะคะแล้วก็ช่วยๆกันโดยเฉพาะลูกจ๋าต้องระวังให้เยอะนะคะ
ใช่ ใช่
เอาแบบเอาตัวไปอยู่ใกล้พ่อจ๋าไว้
อืมช่วงนี้กระแสพ่อจ๋าและวงเสียงหกน่ะมาแรงมากอันนี้ของแท้พี่น้องคะ
แมนค่ะ
มาแรงจริงๆแล้วก็อย่าไว้ใจใครให้ดีที่สุดไปไหนมาไหนก็คือไปกับพ่อจ๋าคนในครอบครัวเราดีที่สุดค่ะเหมือนที่เขาคิดกันแหละค่ะคนเราไม่เหมือนกันกับความอิจฉามันจะแสดงออกมา
ใช
ให้เราเห็นหรือเปล่าเท่านั้นเป็นห่วงนะคะ
่ ก็ตีหลายๆประเด็นสำหรับเรื่องนี้ก็คือเป็นห่วงทางบอสทางอาอายแล้วก็
อืม อืม
กับศิลปินทุกคนในวงที่เจอคนที่เป็น
ค่ะ
เอิ้นเจ้าของว่าแฟนคลับ แต่ว่า
อืม
ทำเกินหน้าที่ทำเกินคำว่าแฟนคลับ
อืม
ก้าวก่ายหลายๆเรื่องก้าวก่ายในความเป็นศิลปิน
แล้วคนก็ว่า ถ้าเป็นคนในวงในคือบ่ไล่ออก
อืม
เอาไว้ให้ปวดหัวทำไม อันนี้เราก็บ่รู้นำเนาะ
บ่รู้คือกันว่าเพิ่น
ค่ะว่ามันสรุปแล้วเขาเป็นคนใน
บริหารจั่งใด เออ เป็นคนในบ่หรือจั่งใดเพราะว่าเห็นบอสนกออกมาโพสต์ก็บอกว่า เออ
รถ
พ่อ
คำว่ารถบัสพี่น้องคะ
น่าจะอยู่บนรถบัส
อืม
คนก็ค่อยน่าจะแบบเห็นพฤติกรรมของบุคคลคนนี้มา
ค่ะ
สักพักหนึ่งแล้ว จนบอสต้องออกมาโพสต์ในเรื่องแบบนี้ เพราะว่ามันอันตรายกับศิลปิน เฮาบ่รู้ว่า FC ผู้ลางคนต้องการอิหยังที่ให้มาจับจ้องแบบนี้
อืม
ถ้าเรามองในแง่ดีคืออาจจะรักแต่รักเกินไปชอบเกินไป
ใช่ ควรปล่อยให้เขามีความเป็นส่วนตัวบ้าง
เออ แล้วมันมีกระแสมาบ่อยนะคะว่าแฟนคลับอยากเป็นแฟนศิลปินจริงๆ
อืม
เปย์เพื่อที่จะหวังเป็นแฟน เปย์ที่จะหวังเป็นหวานใจ พอเขาไม่เอาด้วย เอาเงินพวงมาลัยคืน
อืม
เคยได้ยินข่าวบ่ข่าวนี้
ค่ะ
นั่นแหละค่ะพี่น้องมันมีอีหลีสำหรับแฟนคลับจำพวกนี้
แฟนคลับก็เป็นห่วงเนาะ ทั้งลูกจ๋ากับพ่อจ๋าคือแบบ
ค่ะ
เป็นห่วงในเรื่องราวแบบ อย่าไว้ใจใครไปไหนมาไหนต้องไปด้วยกัน
แม น
แล้วก็รู้หน้าไม่รู้ใจทุกวันนี้จริงๆ
ใช่ค่ะ
ก็คือนี่คอมเมนต์นี้ หมอลำเขาเมื่อยเด้อพ่อแม่แต่ละมื้อต้องระวัง คนสิสอดรู้สอดเห็นเพื่อหยัง เพื่อหยังครับ ให้เสียงวิหคลำเล่นๆม่วนๆสิบ่ดีกว่าบ่ สิมาให้เขาลำบากใจเฮ็ดหยังในเรื่องราวนี้
นี่แหละ คือบอสว่าล่ะกูเมื่อยกับงานก็พอแรงแล้ว
เออ
มาเมื่อยนำคน
อืม
เมื่อยนำลูกน้อง เมื่อยนำกระแสต่างๆนานาแต่ละมื้อ
ค่ะ โอ้ มีคอมเมนต์นี่ มีทุกรูปแบบแหละ เคยเห็นมาแล้ว ปีนขึ้นมารถแต่งตัวนางเอกบ้างแหละ ขนชุดแดนเซอร์บ้างแหละ โดยทีมคอนวอยหรือทีมแดนเซอร์
เออ
อ่านต่อซะเลย
ทีมแดนเซอร์ก็บอกว่า <laughs> นั่นแหละค่ะพี่น้องแบบปะนอแบบ
ค่ะ
มีทุกรูปแบบนั่นแหละก็คือเคยเห็นมาแล้วนะคะ
เออ
ว่าแบบปีนขึ้นไปเทิงรถแต่งหน้านางเอกแน่ไปเทิงรถขนชุดแดนเซอร์แน่ทีมงานคอนวอยหรือแดนเซอร์ซ้ายถีบออกมากับบอยต้องช่วยกันสอดส่อง
อืม
ก็คือเกาะไปตามรถหมอลำไป
อืม ค่ะ
โอ้นี่แหละคือเพื่อนบ้านนั่นแหละ
ตาย้านเนาะพี่น้องเนาะ
แต่ยานี่ดีแบบเกินไปไหมแล้วคนที่จ้างเราต้องการอะไรหรอ คนที่บอกให้ทำอ่ะต้องการอะไร
อืม
เพราะว่าถ้าสมมุติเป็นคนในวงจริงเขาจะมาถ่ายไปรายงานใครล่ะ ถ้าไม่มีคนมาจ้างเขา
ใช่ อันนี้คือถูกต้อง
ใช่ไหม อืม
นี่แหละพี่น้องคะที่เรื่องเล่า คนแนวนี้ก็มี ควรที่จะอยู่ในขอบเขตของแฟนคลับดีกว่า
อืม
อย่าล้ำเส้น
ค่ะ อย่าล้ำเส้นเกินไปนะคะ มันเฮ็ดให้ศิลปินเพิ่นหนักใจค่ะพี่น้อง
ค่ะ นี่แหละสำหรับมื้อนี้ก็มีข่าวมาชี้แจงมาเว้าสู่พี่น้องฟังถึงเรื่องราวบ่เป็นตาเว้าก็ต้องมาเว้าว่าอยากเตือนอยากเว้าสู่พี่น้องฟังแล้วคนเพิ่นบ่เข้าใจโพสต์
ค่ะ แม่น อยากเตือนด้วยแล้วก็อยาก ไม่เข้าใจโพสต์ เพราะว่าบางคนก็กดเข้าไปดูไม่เป็นว่าการแชร์มันแชร์ไปยังไงเฮาก็
อืม อืม
พอเฮาไปเห็นแชร์เฮาก็อ๋อโอเค
เหตุการณ์เป็นอย่างนี้เอง
รู้แล้วนะคะสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ค่ะพี่น้อง
ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ